รัชพร เอ้ยชอบใหญ่ ถึงแล้วฝรั่งเศส โยโฮ ตอนนี้เวลาสองทุ่มครับ
ชัยเห็นตอนกลางคืนเนี่ยมองชี้ชัดๆเลยเห็นไหมเห็นไฟไหม เห็นไฟใต้ฐานประตูชัยไหมคบเพลิง ดังนั้นตอนนี้เขาเรียกว่าคบเพลิงแห่งชั่วนิรันดร์เดี๋ยวกลางวันนกชี้แล้วทุกท่านมองไม่เห็นแน่นอนเพราะมองไม่เห็นตอนคืนเห็นชัด เขาเรียกว่าคบเพลิง
อะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนบอกว่าเหมือนอะไรคะเหมือนอะไรคะ
ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวจะหาว่าอวยตัวเองอ่ะ
ทีนี้มีคนบอกว่าเหมือน บี ที เอส เลยคนฝรั่งเศสบอก รถไฟฟ้าค่ะ
Fake love fake love
ใน
เฮ้ยแต่หล่อนะเสื้อนี้
นี่
เขาหล่อนะ
หล่อเลย ไหนขออันนี้คือโอ้โห ขอขอดูข้างหลังนี่ครับขอดูข้างหลังกางเกงกางเกง ไม่เห็นยี่ห้อ <laughs> ขอดูยี่ห้อหน่อยโอ้โห